ทีมงานของเรานะคะเริ่มลงพื้นที่ค่ะผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามชมกันค่ะ
ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยเริ่มต้นตามหาครอบครัวให้กับคุณละไมโดยมุ่งหน้าไปตรวจสอบที่จังหวัดนครนายกเป็นที่แรก จากการตรวจสอบพบเพียงชื่อสมคิดขุนนาอายุหกสิบสองปีกับคุณพิสมัยสุทธิประภาซึ่งมีชื่ออาศัยอยู่ในทะเบียนบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหกหมู่ที่เจ็ดตำบลคลองตะเกลาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา จากข้อมูลที่ได้ทีมงานเปลี่ยนเส้นทางการค้นหาทันทีเราเดินทางจากจังหวัดนครนายกมุ่งหน้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อถึงอำเภอท่าตะเกียบเราเข้าไปถามหาที่ตั้งของหมู่ที่เจ็ดตำบลคลองตะเการะหว่างนั้นกำลังมีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างกำนันและผู้ใหญ่บ้านของอำเภออยู่พอดี เราจึงเข้าไปสอบถามหาผู้ใหญ่หมู่ที่เจ็ดแม้จะไม่พบผู้ใหญ่แต่เราก็รู้เส้นทางที่จะเดินทางไปหมู่ที่เจ็ดบ้านร่มโพทองจากนั้นทีมงานจึงไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเราได้พบกับคุณบุญรอดชัยสอนลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านเธอบอกว่าในหมู่บ้านนี้มีคนนามสกุลสุทธิประภาเราเดินทางมาจนพบกับคนนามสกุลสุทธิประภาหลายคนแต่ไม่น่าเชื่อว่าไม่มีใครรู้จักคุณสมคิดขุนนากับคุณพิสมัยสุทธิประภาเลยแม้แต่คนเดียว
ขอขอบคุณรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ดับเบิลแคปขับเคลื่อนสี่ล้อที่ร่วมตามหาในครั้งนี้
เป็นเรื่องที่น่าแปลกค่ะพี่กิติเพราะว่าคนนามสกุลสุทธิประภาหลายคนไม่มีใครรู้จักทั้งคุณแม่ทั้งพี่สาวของคุณละไมเลย
ครับ อืม
คุณละไมคิดยังไงคะ
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ ถ้าดูรายการอย่างนี้แล้วอะพูดไม่ออก
คิด คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมเขาไม่ไม่รู้จัก
ใช่ผมก็ไม่ทราบขนาดไปตามขนาดแล้วยังไม่เจออีก
เราไปเนี่ยเจอคือไปค้นทะเบียนบ้านเจอชื่อไงฮะแต่ว่ายังไม่มีคนรู้จักแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยว
อืม
ยังมีหวังนะฮะนี่เป็นการเติมตามหาในช่วงแรกนะครับทีมงานของเราต้องทำงานต่อนะฮะไม่เจอที่หนึ่งก็ต้องเสาะหาที่หนึ่งจนได้แหละครับแต่ว่าผลจะเป็นยังไงต้องติดตามในช่วงหน้าท่านผู้ชมก็อยู่กับเรานะครับลุ้นเป็นกำลังใจให้คุณละไมด้วยนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับกลับมาติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะพิงค์กับพี่กิติสิงหาปัตย์นะคะจะไปร่วมทำบุญทอดกฐินมหากฐินมหากุศลนะคะอยากเชิญคุณผู้ชมไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะโดยเราจะทอดกฐินกันในวันที่ห้าพฤศจิกายนนะคะที่วัดตลาดชัยอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ชมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ห้า ห้า เจ็ด มาร่วมทำบุญกับพวกเราเยอะๆนะคะ
สนับสนุนโดย แชมพูขจัดรังแคคิวลีน อายิโนโมโตะเครื่องปรุงรสอูมามิ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการวันนี้ที่รอคอยนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ เรายังไม่ประสบความสำเร็จในการตามหา เพราะว่าเราลงพื้นที่ไปไปเจอคนนามสกุลสุทธิประภา แต่ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่รู้จักคุณแม่ของคุณละไมค่ะ
คุณละไมออกจากบ้านมาก่อนจะเข้ามาถึงรายการทีมงานเราติดต่อไปเนี่ยถามตรงๆว่า มีความหวังสักกี่เปอร์เซ็นต์
คิดว่าน่าจะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
ตอนนั้นเกินห้าสิบนะฮะ
คุณละไมตื่นเต้นไหมคะตอนนี้
ก็ตื่นเต้นอยู่ฮะ
ครับ
คิดว่าตอนนี้คุณละไมรอไม่ไหวแล้วค่ะพี่กิติ
ครับ
เราไปพบคำตอบกันเลยค่ะ
ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยได้กลับมาที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดอีกครั้งแต่ผู้ใหญ่ก็ยังไม่กลับมาเราพบกับคุณบุญรอดชัยสอนลูกสาวของผู้ใหญ่คนที่แนะนำให้เราไปที่บ้านของคนนามสกุลสุทธิประภาเราขอให้เธอช่วยติดต่อถามจากผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวกับบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหกผู้ใหญ่บอกกับลูกสาวให้พาทีมงานไปดูบัญชีรายชื่อลูกบ้านและพบชื่อของคุณสมคิดขุนนาและคุณพิสมัยสุทธิประภาอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย แต่ถึงแม้จะหาบ้านเลขที่เจอแต่ลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านก็ไม่สามารถบอกที่ตั้งของบ้านหลังดังกล่าวได้ จึงพาทีมงานไปพบกับคุณทองสุนแก้วแก่นคูณเจ้าหน้าที่อบต.คุณทองสุนรู้จักดีจึงอาสาพาทีมงานไปที่บ้านหลังนี้ทันที แล้วภารกิจของทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยก็สำเร็จลงเมื่อเราได้มีโอกาสพบกับคุณสมคิดขุนนาเมื่อรู้ว่าลูกชายตามหาเธอก็ดีใจมาก เพราะหลังจากที่เคยพาลูกมาที่บ้านแล้วลูกก็บอกว่าจะมาหาอีกแล้วก็หายสาบสูญไป
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทีมงานของเราสำเร็จนะครับคุณละไมก็แสดงความยินดีด้วย ดูสภาพคุณแม่เมื่อสักครู่นี้แล้วเป็นยังไงครับ
ท่านอยู่อย่างลำบากครับ
คิดว่าท่านจะมา ที่รายการได้ไหมครับวันนี้
คิดว่าเนี่ยจะได้ครับน่าจะได้
น่าจะมานะ
ครับผม
เอาละครับคำตอบอยู่กับคุณพิงค์นะครับคุณพิงค์เชิญครับ
พิงพาคุณแม่ค่ะ และพี่สาวมาหาค่ะ
ครับ
คุณแม่เดินไม่ค่อยไหวค่ะ เดี๋ยวต้องช่วยกันประคอง คุณแม่สมคิดและพี่พิสมัย
ยี่สิบกว่าปีไม่เห็นหน้าเห็นตา เพิ่งก็จะเห็นเนี่ย
ขนาดนี้เลยเนี่ย
คุณละไมเชิญคุณแม่มาทางนี้เลยครับค่อยๆเดินครับ
ค่ะค่อยๆเดินนะคะ
ครับคุณแม่นั่งตรงกลางครับอ่าให้คุณแม่ให้คุณแม่นั่งกลางอ่า ขยับขยับไปทางซ้ายนิดนึงครับ ครับ คุณแม่เป็นอย่างนี้มานานหรือยังครับที่เดินไม่ค่อยสะดวกเนี่ยกี่ปีแล้ว
เป็นมาปีกว่าแล้ว
ปีกว่า
หกล้มหกล้มนี้มันเลยเสียไปแถบนึงเลยเนี่ย
อ๋อ
ขาเดินไม่ค่อยน่ะมันชามัน
ครับก็ต้องมีคนคอยพยุงตลอด
ค่ะ
แล้วใครเลี้ยงดูคุณแม่ตอนนี้ครับ
ก็อยู่คนเดียวอาศัยกินเงินคนแก่
อ๋อของรัฐบาลที่เงินเบี้ยยังชีพเหรอครับ
ก็เดือนละห้าร้อยเองอะเนาะ
ได้เดือนละห้าร้อยพอพอไหมครับคุณแม่ครับห้าร้อย
ยอมเอาแล้ว
อ๋อก็มีเท่านี้ก็กินเท่านี้
คุณแม่คะ ลูกอยากถามอะไรอยากถามอะไรคุณแม่เจอคุณแม่อยากถามอะไร ที่ติดใจมาตลอดเลย
อืมก็ไม่พูดไม่ออกครับ
คิดถึง อยากถามว่าคิดถึงเขาบ้างไหม
นี่เขาก็ คงจะตามหาผมจริงๆแหละ
อืม
แต่อย่างที่ผมดูรายการก็ ท่านก็ยากจนไม่มีเงินไปตามหา
ใช่ คุณแม่คะทำไมคุณแม่ไม่พาคุณละไมไปอยู่ด้วยที่ฉะเชิงเทรา
บอกเขาทำงาน ตอนนั้นเขาทำงานหนีไปทำงานเนี่ย
อ๋อเขาไปทำงานเนาะ
เออ
อ๋อที่บอกว่าลางานไม่ได้ใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วย
ก็หายสาบสูญไปเลยนะ ข่าวคราวก็ไม่
อ่าใช่ใช่เห็นคุณแม่บอกว่าคิดว่าลูกหายไป
ได้รับอะไรเลย
แล้วคิดว่าลูกเสียชีวิตด้วย
เออก็นึกว่าเสียชีวิตไปแล้วต้องยี่สิบกว่าปี
ก็คือหายไปเลย
เออ
หลังจากที่ ทิ้งลูกไว้กับให้คนข้างบ้านเลี้ยงตั้งแต่ตอนเด็กๆนะฮะ คุณแม่ไปอยู่ไหนตอนนั้นครับ
ลมพอทองอย่างเดียว
ลมโพธิ์ทองอืม
อ๋อลูกโพธิ์ทอง แล้วตอนนี้ พี่สาวของ คุณละไมกับน้องสาว
นี่พี่
นี่นี่นี่คือน้องสาวตัวพี่สาวไม่อีกคนนึงอีกคนนึง
พี่สาวคนโต ไม่ได้มา
พี่สาวคนเราไม่ได้มาแต่ยังอยู่ด้วยกันไหมครับพี่
ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอก
ไม่ได้อยู่แล้วอยู่ไหนครับพี่ชายพี่สาวอีกคนนึง
ระยอง
อยู่ระยอง
โทโท
แล้วน้องสาวคนเล็กไปอยู่ไหนครับ
ลำปางค่ะ
อ๋อแต่งงานมีครอบครัวลำปางที่ยังติดต่อกันกับลูกลูกสาวสองคนอยู่ไหมครับ
บางที่ก็ติดต่อบางที่ก็ไม่ได้ติดต่อนะ
แต่ว่าแต่ว่ามีที่อยู่มีอะไรอยู่ใช่ไหมครับมีอยู่นะฮะ
คุณแม่เจอลูกชายแล้วเป็นยังไงบ้างกอดหน่อยสิคะ โอ้
ผมรักคุณแม่นะครับ ถึงแม่ตลอดเวลานะครับ
คุณละไมบอกกับทีมงานเราว่าถ้าแม่ลำบากจริงๆเนี่ยก็ดูแลได้
ครับผม
จริงๆเนี่ย เจอสภาพคุณแม่อย่างนี้พร้อมจะเอาคุณแม่ไปอยู่ด้วยได้ไหมครับหรือว่า จะยังไงจะดูแลยังไงคุณแม่ยังไงต่อจากนี้ไป
ก็ ต้องดูแลได้แล้วครับถ้าแม่เห็นแม่อยู่ในสภาพอย่างนี้แล้ว
อ๋อ
ผมคิดว่าสามารถที่จะดูดูแลได้อยู่แล้วครับ
ครับ
รายการของเราค่ะขอมอบเงินนะคะให้กับคุณแม่นะคะ ห้าพัน บาทนะคะเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเรานะคะ
ครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
และเราก็มีนาฬิกาวันนี้ที่รอคอยนะครับคุณพิงค์เป็นสัญลักษณ์ว่าการรอคอยสิ้นสุดลงนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของครอบครัวนะผมมอบให้กับคุณพี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ เวลาต่อไปนี้เป็นเวลาแห่งความสุขนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะรายการของเรานะคะต้องขอขอบคุณท่านอบตทองศูนย์ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะที่ช่วยในการตามหาในครั้งนี้เลยค่ะ
และวันนี้หมดเวลานะครับผมคุณพิงค์และครอบครัวสุทธิประภาที่อยู่ที่นี่นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่เสาร์หน้าบ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร
เอาละครับคำตอบอยู่กับคุณพิงค์นะครับคุณพิงค์เชิญครับ
พิงพาคุณแม่ค่ะและพี่สาวมาหาค่ะ
ครับ
รักที่เธอให้มามันมาแทน
แม่คนหนึ่งเลี้ยงมาตั้งสี่คนห้าคนยังทำได้ อันนี้แม่คนเดียวสามารถเลี้ยงได้ครับ
เมื่อฉันมีเธอ
ผมรักคุณแม่นะครับคิดถึงแม่ตลอดเวลาเลยครับ
ลูกสาวคนนี้แอบหนีพ่อและญาติมาตามหาแม่ที่ทิ้งเธอไป ยี่สิบ ปี
เอกสารการเปลี่ยนชื่อ ก็แม่นิตยา
เธอจะได้เจอหน้าแม่หรือไม่ ติดตามได้ในวันนี้ที่รอคอยทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
สร้างสรรค์โดย เค ที วี
พบกับคุณบุญรอดชัยสอนลูกสาวของผู้ใหญ่คนที่แนะนำให้เราไปที่บ้านของคนนามสกุลสุทธิประภาเราขอให้เธอช่วยติดต่อถามจากผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวกับบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหกผู้ใหญ่บอกกับลูกสาวให้พาทีมงานไปดูบัญชีรายชื่อลูกบ้านและพบชื่อของคุณสมคิดขุนนาและคุณพิสมัยสุทธิประภาอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย แต่ถึงแม้จะหาบ้านเลขที่เจอแต่ลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านก็ไม่สามารถบอกที่ตั้งของบ้านหลังดังกล่าวได้ จึงพาทีมงานไปพบกับคุณทองสุนแก้วแก่นคูณเจ้าหน้าที่อบต.คุณทองสุนรู้จักดีจึงอาสาพาทีมงานไปที่บ้านหลังนี้ทันที แล้วภารกิจของทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยก็สำเร็จลง เมื่อเราได้มีโอกาสพบกับคุณสมคิดขุนนาเมื่อรู้ว่าลูกชายตามหาเธอก็ดีใจมาก เพราะหลังจากที่เคยพาลูกมาที่บ้านแล้วลูกก็บอกว่าจะมาหาอีกแล้วก็หายสาบสูญไป
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทีมงานของเราสำเร็จนะครับคุณละไมก็แสดงความยินดีด้วย ดูสภาพคุณแม่เมื่อสักครู่นี้แล้วเป็นยังไงครับ
ท่านอยู่อย่างลำบากครับ
คิดว่าท่านจะมา ที่รายการได้ไหมครับวันนี้
คิดว่าเนี่ยจะได้ครับน่าจะได้
น่าจะมานะ
ครับผม
เอาละครับคำตอบอยู่กับคุณพิงค์นะครับคุณพิงค์เชิญครับ
พิงพาคุณแม่ค่ะ และพี่สาวมาหาค่ะ คุณแม่เดินไม่ค่อยไหวค่ะ เดี๋ยวต้องช่วยกันประคอง คุณแม่สมคิดและพี่พิสมัย
สิบกว่าปีไม่เห็นหน้าเห็นตา เพิ่งจะเห็นเนี่ย
ขนาดนี้เลยเนี่ย
คุณละไมเจอคุณแม่มา
ค่ะค่อยๆเดินนะคะ
ค่อยๆเดินครับ คุณแม่นั่งตรงกลางครับให้คุณแม่ให้คุณแม่นั่งกลางอ่า ขยับขยับไปทางซ้ายนิดนึงครับ คุณแม่เป็นอย่างนี้มานานหรือยังครับที่เดินไม่ค่อยสะดวกเนี่ย กี่ปีแล้ว
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า
หกล้มหกล้มนี้มันเลยเสียไปแถบนึงเลยเนี่ย ขาเดินไม่ค่อยนั่นมันชามัน
ครับก็ต้องมีคนคอยพยุงตลอด
ค่ะ
แล้วใครเลี้ยงดูคุณแม่ตอนนี้ครับ
ก็อยู่คนเดียวอาศัยกินเงินคนแก่
อ๋อของรัฐบาลที่เงินเบี้ยยังชีพเหรอครับ
ก็เดือนละห้าร้อยเองอะเนาะ
ได้เดือนละห้าร้อยพอพอไหมครับคุณแม่ครับห้าร้อย
ยอมเอาแล้ว
อ๋อ ก็มีเท่านี้ก็กินเท่านี้
คุณแม่คะ ลูก อยากถามอะไรอยากถามอะไรคุณแม่เจอคุณแม่อยากถามอะไร ที่ติดใจมาตลอดเลย คิดถึง อยากถามว่าคิดถึงเขาบ้างไหม
นี่เขาก็ คงจะตามหาผมจริงๆแหละ แต่อย่างที่ผมดูรายการก็ ท่านก็ยากจนไม่มีเงินไปตามหา
ใช่ คุณแม่คะทำไมคุณแม่ไม่พาคุณละไมไปอยู่ด้วยที่ฉะเชิงเทรา
บอกเขาทำงาน ตอนนั้นเขาทำงานหนีไปทำงานเนี่ย
อ๋อเขาไปทำงานเนาะ
เออ
อ๋อที่บอกว่าลางานไม่ได้ใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้ไม่ได้อยู่ด้วย
หายสาบสูญไปเลยนะ
อ่าใช่ใช่เห็นคุณแม่บอกว่าคิดว่าลูกหายไป แล้วคิดว่าลูกทีมงานของเรานะคะเริ่มลงพื้นที่ค่ะผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามชมกันค่ะ
ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยเริ่มต้นตามหาครอบครัวให้กับคุณละไมโดยมุ่งหน้าไปตรวจสอบที่จังหวัดนครนายกเป็นที่แรก จากการตรวจสอบพบเพียงชื่อสมคิดขุนนาอายุหกสิบสองปีกับคุณพิสมัยสุทธิประภาซึ่งมีชื่ออาศัยอยู่ในทะเบียนบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหกหมู่ที่เจ็ด ตำบลคลองตะเกลาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา จากข้อมูลที่ได้ทีมงานเปลี่ยนเส้นทางการค้นหาทันทีเราเดินทางจากจังหวัดนครนายกมุ่งหน้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อถึงอำเภอท่าตะเกียบ เราเข้าไปถามหาที่ตั้งของหมู่ที่เจ็ดตำบลคลองตะเกา ระหว่างนั้นกำลังมีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างกำนันและผู้ใหญ่บ้านของอำเภออยู่พอดี เราจึงเข้าไปสอบถามหาผู้ใหญ่หมู่ที่เจ็ดแม้จะไม่พบผู้ใหญ่ แต่เราก็รู้เส้นทางที่จะเดินทางไปหมู่ที่เจ็ดบ้านร่มโพทอง จากนั้นทีมงานจึงไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน เราได้พบกับคุณบุญรอดชัยสอนลูกสาวของผู้ใหญ่บ้าน เธอบอกว่าในหมู่บ้านนี้มีคนนามสกุลสุทธิประภา เราเดินทางมาจนพบกับคนนามสกุลสุทธิประภาหลายคน แต่ไม่น่าเชื่อว่าไม่มีใครรู้จักคุณสมคิดขุนนากับคุณพิสมัยสุทธิประภาเลย แม้แต่คนเดียว
ขอขอบคุณรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ Double Cab ขับเคลื่อนสี่ล้อที่ร่วมตามหาในครั้งนี้
เป็นเรื่องที่น่าแปลกค่ะพี่กิติเพราะว่าคนนามสกุลสุทธิประภาหลายคนไม่มีใครรู้จักทั้งคุณแม่ทั้งพี่สาวของคุณละไมเลย
ครับ อืม
คุณละไมคิดยังไงคะ
ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ ถ้าดูรายการอย่างนี้แล้วอะพูดไม่ออก
คิด คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมเขาไม่ไม่รู้จัก
ใช่ผมก็ไม่ทราบขนาดไปตามขนาดแล้วยังไม่เจออีก
เราไปเนี่ยเจอคือไปค้นทะเบียนบ้านเจอชื่อไงครับ
เสียชีวิตด้วย
เออก็นึกว่าเสียชีวิตไปแล้วต้องยี่สิบกว่าปี
ก็คือหายไปเลย
เออ
หลังจากที่ ทิ้งลูกไว้กับให้คนข้างบ้านเลี้ยงตั้งแต่ตอนเด็กๆนะฮะ คุณแม่ไปอยู่ไหนตอนนั้นครับ
ลมพอทองอย่างเดียว
ร่มโพธิ์ทอง
อ๋อร่มโพธิ์ทอง
อืม
แล้วตอนนี้ พี่สาวของ คุณละไมกับน้องสาว
นี่พ
นี่นี่นี่คือน้องสาวตัวพี่สาวไม่อีกคนนึงอีกคนนึง
ี่ พี่สาวคนโต ไม่ได้ม
พี่สาวคนรองไม่
ไม่มา
า
ได้มาแต่ยังอยู่ด้วยกันไหมครับพี่
ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอก
ไม่ได้อยู่แล้วอยู่ไหนครับพี่สาวพี่สาวอีกคนนึง
ระยอง
อยู่ระยอง
โทโท
แล้วน้องสาวคนเล็กไปอยู่ไหนครับ
ลำปางค่ะ
อ๋อแต่งงานมีครอบครัวลำปางที่ยังติดต่อกันกับลูกลูกสาวสองคนอยู่ไหมครับ
ฮะ บางที่ก็ติดต่อบางที่ก็ไม่ได้ติดต่อนะ
แต่ว่าแต่ว่ามีที่อยู่มีอะไรอยู่ใช่ไหมครับมีอยู่นะฮะ
คุณแม่เจอลูกชายแล้วเป็นยังไงบ้างกอดหน่อยสิคะ โอ้
ผมรักคุณแม่นะครับถึงแม่ตลอดเวลานะครับ
คุณละไมบอกกับทีมงานเราว่าถ้าแม่ลำบากจริงๆเนี่ยก็ดูแลได้
ครับผม
จริงๆเนี่ย เจอสภาพคุณแม่อย่างนี้พร้อมจะเอาคุณแม่ไปอยู่ด้วยได้ไหมครับหรือว่า จะยังไงจะดูแลเองไหมคุณแม่ไงต่อจากนี้ไป
ก็ ต้องดูแลได้แล้วครับถ้าแม่เห็นแม่อยู่ในสภาพอย่างนี้แล้ว ผมคิดว่าสามารถที่จะดูดูแลได้อยู่แล้วครับ
ครับ
รายการของเราค่ะ ขอมอบเงินนะคะ ให้กับคุณแม่นะคะ ห้าพัน บาทนะคะ เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเรานะคะ
ครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มีนาฬิกาวันนี้ที่รอคอยนะครับคุณพิงค์เป็นสัญลักษณ์ว่าการรอคอยสิ้นสุดลงนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของครอบครัวแต่ว่ายังไม่มีคนรู้จักแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยว
ค่ะ อืม
ยังมีหวังนะฮะนี่เป็นการเติมตามหาในช่วงแรกนะครับทีมงานของเราต้องทำงานต่อนะฮะไม่เจอที่หนึ่งก็ต้องเสาะหาที่หนึ่งจนได้แหละครับแต่ว่าผลจะเป็นยังไงต้องติดตามในช่วงหน้าท่านผู้ชมก็อยู่กับเรานะครับลุ้นเป็นกำลังใจให้คุณละไมด้วยนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับกลับมาติดตามช่วงหน้าครับ
ค่ะสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะพิงค์กับพี่กิติสิงหาปัตย์นะคะจะไปร่วมทำบุญทอดกฐินมหากฐินมหากุศลนะคะอยากเชิญคุณผู้ชมไปร่วมทำบุญด้วยกันนะคะโดยเราจะทอดกฐินกันในวันที่ห้าพฤศจิกายนนะคะที่วัดตลาดชัยอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะคุณผู้ชมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ห้า ห้า เจ็ด มาร่วมทำบุญกับพวกเราเยอะๆนะคะ
สนับสนุนโดย แชมพูขจัดรังแคคิวลีน อายิโนโมโตะเครื่องปรุงรสอูมามิ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการวันนี้ที่รอคอยนะคะช่วงที่ผ่านมาค่ะเรายังไม่ประสบความสำเร็จในการตามหาเพราะว่าเราลงพื้นที่ไปไปเจอคนนามสกุลสุทธิประภาแต่ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่รู้จักคุณแม่ของคุณละไมค่ะ
คุณละไมออกจากบ้านมาก่อนจะเข้ามาถึงรายการทีมงานเราติดต่อไปเนี่ยถามตรงๆว่า มีความหวังสักกี่เปอร์เซ็นต์
คิดว่าน่าจะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
ตอนนั้นเกินห้าสิบนะฮะ
คุณละไมตื่นเต้นไหมคะตอนนี้
ก็ตื่นเต้นอยู่ฮะ
ครับ
พี่ว่าตอนนี้คุณละไมรอไม่ไหวแล้วค่ะพี่กิติ
ครับ
เราไปพบคำตอบกันเลยค่ะ
ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยได้กลับมาที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดอีกครั้งแต่ผู้ใหญ่ก็ยังไม่กลับมาเรา